Hello my name channel Yk U Tv ยินดีต้อนรับสู่รายการ Yk U Tv กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสุ่มอ่าห้าสิบ subscribe สามรางวัลที่เราบอกไปนะคะ ก็มีรายชื่อมา สิบสอง คนนะคะ อันนี้ อ่า นี้เลยนะคะ แล้วก็กด close มา คนแรกก็คือ ดาวนั่นเองนะคะ ดาว กด อ่า copy ไทยโอเค อ่า สามรางวัลนะคะ เมื่อกี้ดาว copy ไทยได้รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่สองตัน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 อ้าว เกมทีวี นะคะ copy ชื่อไว้ก่อน รางวัลที่สาม ตัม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  โอ้โหซุป ซุปเปอร์ช็อปเกมเมอร์ นั่นเองนะคะ โอ้โห สุดยอดไปเลย ได้แล้วสามรางวัลนะคะ ถ้าเกิดคลิปนี้ถึงสิบห้าไลค์ อ่ะสิบไลค์ก็พอ คลิปนี้ถึงสิบไลค์ คลิปนี้ถึงสิบไลค์ก็จะสุ่มรอบที่สองโดยรายชื่อนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็จะรับเพิ่มด้วยไม่รับคนซ้ำนะ โอเคค่ะ เดี๋ยว รายชื่อผู้โชคดีอยู่ใต้คลิปด้วยนะคะ คอม คอม อ่า ไปกด กดไลค์คลิปนี้แล้วก็ คอมเมนต์ไว้ก่อนล่วงหน้าเลยว่า แฮชแท็ก Yk นะคะ นะคะ โอเค สิบไลค์ สิบไลค์